ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนดึงหัวนะครับเนาะหรือว่าสอนตั้งค่าดึงหัวที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะดึงหัวดีจัดๆเลยนะครับเพราะว่าพี่ไปลองกับตัวมาแล้วนะครับเนาะก็คือดึง 10 นัดนะครับเนาะเข้าหัวไป 9 นัดนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีโอกาสเข้าหัวนะครับเนาะถึง 90% เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าฝีมือไม่มีนะครับเนาะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดดึงหัวนะครับเนาะก็จะมีโอกาสนะครับเนาะที่จะดึงหัวเข้าง่ายนะครับเนาะแล้วก็คนไหนที่ดึงหัวเก่งอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าได้ตั้งค่าไปก็คือเข้าหัวแทบทุกนัดเลยนะครับเนาะขนาดพี่ดึงหัวไม่เก่งนะครับเนาะก็ยังเข้าหัวถึง 9 นัดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าในมือถือนะครับเนาะที่แบบว่าดึงหัวได้ครบๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะตั้งค่าที่พี่จะมาบอกวันนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าถามมานะครับเนาะมือถือของผมตั้งได้หรือเปล่านะครับเนาะตั้งได้แน่นอน 100% นะครับเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเนาะมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับตั้งค่าที่ดีนะครับน้องๆก็จะเริ่มจากการตอบสนองที่ดีนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้พี่จะไปแบบเร็วๆเลยนะครับก็คือมองรอบๆนะครับเนาะสำหรับการตอบสนองนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามองรอบๆนะครับพี่บอกมาตลอดนะครับว่าถ้าเราไม่ใส่100เราจะไม่สามารถเล่นได้นะครับเนาะก็คือปกตินะครับเราจะใส่ประมาณ 90 หรือ 100 นะครับเนาะถึงจะเล่นได้นะครับวงน้องเพราะว่าถ้า drop ลงนี้นะครับเนาะก็คือไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นเคล็ดลับของพี่เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้ง 100 นะครับเนาะก็สามารถตั้ง 100 ได้แล้วในตอนนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องเพราะว่าถ้าตั้ง 100 นะครับเนาะจะเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล้อง red dot นะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับน่าจะเป็นทางด้านของอันนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็น top 1ในการดึงหัวเลยนะครับเพราะว่าดึงหัวนะครับเนาะเราจะไม่ได้ใช้กล้องอะไรนอกจากกล้อง red dot นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ให้เราตั้งไปเลย 97 นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับวงน้องก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะตามนี้นะครับวงน้องมีโอกาสติดหัวง่ายมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเวอร์ชันใหม่หรือว่าอัปเดตเข้ามาใหม่ครั้งนี้นะครับเนาะเราต้องได้ตั้งสูงนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope 2นะครับเนาะสำหรับ scope 2นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของ 100 นะครับเนาะพี่ไปลองมากับตัวเลยนะครับเพราะว่าเข้าหัวง่ายจัดๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่า scope 2นะครับเนาะก็ตั้งไปได้เลยนะครับวงน้อง 100 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ scope คูณ4นะครับเนาะ scope คูณ4ก็เหมือนกันนะครับให้เราตั้งไปเลย100นะครับวงน้องสำหรับ scope คูณ4นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่า scope คูณ4นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง scope นะครับที่แบบว่าพี่จะใช้ไว้ดึงหัวบ่อยที่สุดนะครับเวลาระยะใกล้นะครับเนาะเราต้องใช้ scope ดึงนะครับก็ให้ตั้งไปเลย100นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการตั้ง scope คูณ4นะครับวงน้อง แล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับเนาะสำหรับลำกล้อง sniper นะครับปกติพี่จะบอกนะครับเนาะว่าให้ตั้ง 50 หรือว่า 30 นะครับเนาะแต่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ 81 นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า 81 นะครับไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสเข้าหัวง่ายมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับวงน้องอยู่ที่ 81 นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็อันต่อมานะครับเนาะถ้าใครเปิดมุมมองอิสระนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่ามุมมองอิสระนะครับเนาะถ้าใครเปิดนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเปิดนะครับเนาะมุมมองอิสระนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ 71 เท่านั้นนะครับเนาะพี่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับก็คือแบบว่าพี่เปิดมุมมองอิสระทีไรนะครับเนาะก็คือจะเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับส่วนใครไม่เปิดก็สามารถปิดไปได้เลยนะครับเนาะตั้งเป็น0ไปก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคนไม่เปิดนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตั้งค่าขั้นแรกนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้มาตั้งค่าในการตอบสนองตรงนี้ก่อนนะครับเนาะก็น่าจะเป็นจุดหลักๆนะครับเนาะในการตั้งค่าเลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นตั้งค่าที่แบบว่าดีมากๆในตอนนี้แล้วนะครับเนาะถ้ามีตั้งค่าดีกว่านี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็มาดูเรื่อง option หรือว่าการควบคุมนะครับเนาะการควบคุมนะครับวงน้องอย่าไปใส่อื่นนะครับเนาะให้เราใส่ซุยเล้งนะครับเนาะสำหรับซอยแรกนะครับวงน้องแล้วก็ซอยที่2นะครับเนาะอย่าไปใส่แบบนี้นะครับเนาะก็คือ scope นะครับเนื้อแบบว่าเราเข้ายิงนะครับวงน้องไม่เอานะครับเนาะก็ให้เรามาใส่ตรงนี้นะครับเนาะก็คือแสดงตลอดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเพราะว่าดึงหัวนะครับวงน้องก็คือสามารถดึงได้ทั้งซ้ายและขวานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็ให้ตั้งตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ option อื่นๆนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของการเปลี่ยนอาวุธนะครับเนาะเปิดแล้วก็ reload อาวุธด่วนเปิดนะครับเนาะแล้วก็สถานการณ์นะครับเนาะอันนี้ก็เปิดนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่ครับเนาะก็คือมุมมองอิสระนะครับเนาะก็สามารถเปิดได้นะครับเนาะแล้วก็คนไหนอยากปิดก็สามารถปิดได้นะครับเนาะสำหรับมุมมองอิสระนะครับวงน้องก็จะเป็นตามนี้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเปิดอยากปิดนะครับเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะสามารถตั้งตามได้เลยนะครับอยากตั้งตามนะครับก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะหรือว่าถนัดแบบตัวเองนะครับเนาะก็สามารถตั้งตามได้นะครับเนาะหรือว่าถนัดแบบตัวเองนะครับวงน้องก็ตั้งตามแบบตัวเองได้เลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็พี่จะไม่บอกทั้งหมดนะครับเนาะก็คือสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะพี่แค่จะบอกปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับเนาะเพราะว่าทุกคนจะใช้ไว้ดึงหัวนะครับบอกแค่จุดสำคัญแล้วกันนะครับเนาะส่วนอันอื่นสามารถตั้งได้ตามใจนะครับเนาะก็คือสำหรับปุ่มนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของปุ่มยิงนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้ตั้งนะครับเนาะก็อยู่ที่ 58นะครับเนาะส่วนขนาดมือถือเล็กๆนะครับเนาะก็อยู่ที่ 48นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามือถือขนาดหน้าจอใหญ่นะครับเนาะ68 หรือว่า 88นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะส่วนคนที่เล่นในมือถือกลางๆนะครับเนาะหน้าจอกลางนะครับวงน้องก็ตั้งอยู่ที่ 58 ได้เลยนะครับเนาะขนาดนี้นะครับวงน้องจะเข้าหัวดีจัดๆเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะก็คือเข้าหัวดีมากๆเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับเนาะไม่เชื่อสามารถตั้ง 58 แล้วไปดึงหัวได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Desert AK นะครับเนาะ M4 SCAR นะครับหรือว่า SVD นะครับหรือว่า Woodpecker นะครับเนาะหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นปืนใกล้หรือว่าปืนนัดเดียวตายนะครับเนาะลองไปดึงได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ดีที่สุดก็คือเวลาแน snipe นะครับวงน้องหรือว่าเวลาเล็ง snipe นะครับเนาะก็คือดีจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของ option นะครับเนาะในส่วนของกราฟิกนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกราฟิกนะครับวงน้องพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนมือถือไม่แรงนะครับเนาะพี่จะแนะนำให้ตั้งเป็นราบรื่นหรือว่ามาตรฐานละกันนะครับเนาะเพราะว่าจะช่วยเรื่องนะครับเนาะการกระตุกนะครับเนาะหรือว่าทำให้มือถือเราลื่นไม่ lag นะครับเนาะก็จะแนะนำเป็น2อันนี้นะครับเนาะส่วนมือถือคนไหนแรงๆนะครับเนาะก็ตั้งระดับสูงได้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะไม่ใช่กิจกรรมนะครับเนาะก็คือตั้งค่านะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะไปกิจกรรมได้ยังไงนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่จะแนะนำเท่านี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่มือถือแรงๆนะครับเนาะที่แบบว่า โคตรแรงเลยนะครับเนาะก็ตั้งระดับ max ได้นะครับเนาะถ้าเล่นกิจกรรม Free Fire ไม่ใช่กิจกรรมนะครับเนาะไปกิจกรรมอีกแล้วนะครับวงน้องก็คือถ้าเล่นการดึงหัวนะครับเนาะก็ตั้งระดับได้นะครับเนาะส่วนกราฟิกนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะสู้ไม่ไหวแนะนำให้เป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าการดึงหัวนะครับเนาะจะเน้นเรื่องลื่นนะครับเนาะแล้วก็จะเน้นเรื่องที่แบบว่า smooth นะครับเนาะที่แบบว่าดึงหัวง่ายที่สุดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ต้องปรับตั้งค่าให้สมดุลกับมือถือของเรานะครับเนาะไม่ใช่ว่าอยากเห็นภาพสวยนะครับเนาะไปตั้งระดับ max หรือว่ามาตรฐานสูงนะครับวงน้องก็คือมือถือเรา lag เลยนะครับเวลาเจอคนนะครับดึงหัวไม่ขึ้นปัดไม่ไปอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้นะครับก็คือผลข้างเคียงนะครับเนาะที่แบบว่าเราตั้งนะครับเนาะเกินสเปคมือถือของเรานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งค่านะครับเนาะก็ต้องตั้งค่าให้เข้ากับมือถือนิดนึงนะครับเนาะถ้าเราอยากเก่งขึ้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าบางคนนะครับเนาะมาโทษตัวเองว่าไม่เก่งนะครับก็คือแบบว่ามือถืออย่างงู้นอย่างนี้นะครับเนาะไม่เกี่ยวนะครับถ้าเราตั้งมือถือให้ smooth หรือว่าให้สมดุลกันนะครับมันก็ลื่นได้เหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนชอบตั้ง DPI นะครับเนาะก็คือพี่จะบอกเลยนะครับเนาะว่าการตั้ง DPI นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นใน iOS นะครับหรือว่า iPhone นะครับก็ตั้งไปเลยนะครับเนาะ120นะครับส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นในนะครับเนาะก็คือระบบ Android นะครับเนาะตั้งไปเลย900 DPI นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือ DPI สำหรับมือถือนะครับเนาะก็มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากตั้งค่านะครับเนาะเรื่อง DPI นะครับเนาะก็คือ DPI นะครับเนาะก็ช่วยเรานะครับเนาะในการดึงหัวนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับวงน้องพี่บอกด้วยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็มีส่วนมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่า DPI นะครับเราจะดึงหัวได้ลื่นขึ้นนะครับเนาะแล้วก็มุมมองของเราก็จะเห็นไกลขึ้นกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับที่สำคัญก็คือ ไม่โดนแบนด้วยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับมีข้อดีเยอะแยะมากๆนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับไม่ถนัดตั้ง DPI นะครับก็ไม่สามารถตั้งได้นะครับวงน้องหรือว่าไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่า DPI ก็มีข้อเสียและก็ข้อดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับก็เป็นไงบ้างครับน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับพี่ก็มาสอนแล้วนะครับเนาะสอนตั้งค่านะครับวงน้องเราก็สอนนะครับเนาะในส่วนของอันอื่นนะครับเนาะการมองรอบๆนะครับเนาะหรือว่าสอนตั้งค่าการตอบสนองนะครับหรือว่าตั้งค่าปุ่มนะครับเรียกได้ว่าดูครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบคลิปประมาณนี้นะครับเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับถ้าครบ 300,000 คนติดตามนะครับเดี๋ยวพี่มาแจกรหัสให้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับถ้าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนก็ฝากกดกระดิ่งหน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย